เอาละฮะในคลิปนี้ผมกับเพื่อนก็จะไปงานวัดกันนะครับผม ซึ่งมันกำลังติดเกมอยู่เลย
อะไรไม่ได้ติดอะไร
เอาล่ะเราเตรียมตัวไปงานวัดกันเลยดีกว่าปะปะปะไปงานวัดกันปะเอาล่ะเราค่อยๆไปอย่างเงียบนะครับผมเดี๋ยวยายผมด่า ตามมาหนู มาออกจากบ้านมาละกล้องกูคุณภาพจัดเลย
โอ้โห
มันมืดจังวะเอาละฮะเรามาถึงหน้าวัดกันแล้วนะครับผมซึ่งก็กล้องมันกากแสงแม่งแยงอันนี้ผมย้ำในคลิปตอนที่ผมตัดไว้เลยนะครับผมว่าอาจจะไม่ได้ลงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยหมา อันนี้พวกเรากำลังเดินหาที่ถ่ายคลิปกันอยู่นะครับผมแล้วก็เดินมาห้องน้ำวัดแวะส่องกระจก ล้างมือไปเออ อะไรวะเนี่ยทำไมมีไข่วะตรงนี้เลยเว้ยอุ้ยบ้านลม บ้านลม
ก็เล่นอยู่บ่
บ้านลมตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะไปปะ
โอ้โตแบบนี้แล้วใครจะไปเล่นวะ
เออ
เออ อ้อมหลังเวทีไปหาซื้ออะไรกินปะ
เอาปะ บอกเลยว่ามีหนังฉายด้วยนะครับผมหนังของพี่เฉินหลงแล้วผมก็เจอร้านไอติมพอดีว่าจะให้เพื่อนถ่ายให้
กูไม่กล้าถ่ายอ่ะดิ
ซึ่งเพื่อนผมเล่าให้ฟังว่าระหว่างถ่ายเนี่ยมีป้าคนหนึงเดินผ่านกล้องมันทำให้เพื่อนผมมืออ่อนเลยไม่กล้าถ่ายซึ่งมือก็จะสั่นประมาณนี้เลย ได้ไอติมมาแล้วก็จะไปหาที่นั่งกินกันนะครับโอ้โหมืดตื้อๆเลยไปนู่นดีกว่าวะ
ให้กูชูด้วยปะ
ซึ่งก็ได้ไอติมที่เหมือนเยลลี่เอาเป็นว่าเยลลี่แช่แข็งแล้วกัน พวกเราก็นั่งกินไอติมเล่นไปครับผมก็เลยตกลงกันว่าอีกสักพักจะกลับบ้านไปไลฟ์เกมผีด้วยกันนะครับสำหรับใครที่อยากดูเดี๋ยวผมใส่ไว้ท้ายคลิปแล้วกันบรรยากาศที่เรามานั่งเล่นก็ประมาณนี้ครับอ่ามีของบนตะกร้าหน้ารถด้วยเสร็จกูกินเต็มเสร็จแล้วเพื่อนผมก็ไปหาอะไรเติมท้องก่อนที่จะไลฟ์นะฮะซึ่งก็ไปเจอกับร้านโรตีเข้าระหว่างรอผมก็ดูหนังวิเฉินหลงต่อ
หูเกือบแตก
เสียงเอฟเฟกต์เขาดังจริงในระหว่างที่ผมหูแตกนั้นเพื่อนผมก็ซื้อโรตีเสร็จพอดีบรรยากาศงานคือคึกคืนมากครับผมคนเยอะจริงเหมือนเดิมฮะเราไปหาที่นั่งกินโรตีกันต่อแล้วเพื่อนก็แบ่ง ด้วย thank you เป็นไงล่ะอีหนูดูตอนดึกหิวกันใช่ไหมล่ะ
Thank you
อะไรอ่ะ
เปล่าไม่มีเลย
หึอะไร
ตอนที่เองทิ้งไอติมครั้งครั้งแรกนะ
อืม
เองเปิดอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยเปิดไงวะเปิดอย่างเงี้ย
อืม
ทิ้ง
อืม
แต่กูเดินมากูสังเกตข้างล่างมันต้องเหยียบ เหยียบไง อะไรอ่ะ